นิทานเรื่องกระจกวิญญาณ โซเฟีย นักเรียนมัธยมปลายผู้หลงใหลในของเก่า ชอบเดินเล่นที่ตลาดนัดมือสองทุกวันเสาร์ ครั้งนี้เธอสะดุดตากับกระจกบานหนึ่งวางอยู่ในร้านของเก่า กระจกมีกรอบสีทอง ลวดลายเถาวัลย์วิจิตรบรรจง และกระจกที่แม้จะขุ่นมัว แต่กลับสะท้อนแสงแปลกตา กระจกนี้น่ะไม่ธรรมดานะ เจ้าของร้านหญิงชราเตือนเมื่อเห็นโซเฟียจับจ้องอยู่ มันสวยมากค่ะ มีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าคะ โซเฟียถามด้วยความสนใจ หญิงชราก้มลงมองกระจกเหมือนลังเล ก่อนจะตอบเบาๆ มันเคยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ไม่รู้สิ มีคนเอามาคืนหลายครั้ง เพราะเขาว่ากันว่ามันนำความโชคร้าย โซเฟียหัวเราะ แค่ของเก่าธรรมดาเองค่ะ ฉันชอบค่ะ ขายให้ฉันเถอะ หญิงชราไม่พูดอะไรต่อ เธอรับเงินและส่งกระจกให้ โซเฟียดีใจที่ได้ของสวยงามมาในราคาที่คุ้มค่า เมื่อกลับถึงบ้าน โซเฟียรีบนำกระจกไปวางไว้ในห้องนอนของเธอ มันช่วยเติมเต็มบรรยากาศของห้องให้อบอุ่นและคลาสสิก เธอส่องกระจกชื่นชมตัวเอง และคิดว่าเธอจะดูสวยกว่านี้ในชุดแบบย้อนยุค กลางดึกคืนนั้น โซเฟียตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมอง เธอหันไปมองกระจก เห็นเงาตัวเองสะท้อนออกมา แต่ในกระจกนั้นไม่ใช่เธอเพียงคนเดียว ด้านหลังเธอมีเงาของหญิงสาวในชุดสีขาวยืนอยู่ เงานั้นจ้องมองตรงมาที่เธอ ดวงตาว่างเปล่าและเศร้าสร้อย โซเฟียสะดุ้งสุดตัว รีบหันกลับไปมองด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เมื่อหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว เธอกลั้นหายใจ นั่งตัวสั่นอยู่หน้ากระจก ก่อนที่จะแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ฝันไป นี่มันอะไรกัน เธอพึมพำเบาๆ ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว คืนนั้น โซเฟียไม่ได้นอนอีกเลย โซเฟียใช้เวลาทั้งวันพยายามลืมภาพที่เธอเห็นเมื่อคืน แม้เธอจะคิดว่าเป็นเพียงภาพหลอนหรือผลจากความเหนื่อยล้า แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ความเงียบสงัดกลับมาเยือนบ้านอีกครั้ง โซเฟียหลีกเลี่ยงที่จะมองกระจกในห้องนอน เธอตัดสินใจนำกระจกออกไปทิ้งที่ถังขยะท้ายซอย แต่ในขณะที่เธอเดินกลับเข้าบ้าน เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังมา เธอหันกลับไปมอง แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ กลางดึกคืนนั้น เธอรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างขยับอยู่ในห้อง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น เธอกล้าหาญพอที่จะลุกขึ้นจากเตียงและเปิดไฟทั้งห้อง แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใด แค่คิดไปเอง เธอพยายามปลอบตัวเอง เมื่อเธอเดินไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ โซเฟียต้องผงะอีกครั้ง เมื่อมองเข้าไปในกระจกห้องน้ำ เธอเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ด้านหลังอีกครั้ง เธอหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ เธอรีบวิ่งกลับไปที่ห้องนอน ปิดประตูล็อกกลอน และนั่งบนเตียงอย่างหวาดหวั่น วันต่อมา โซเฟียพยายามบอกเพื่อนสนิทของเธอเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เพื่อนกลับหัวเราะและบอกว่าเธอคิดมากเกินไป เธอคงแค่เหนื่อยกับการอ่านหนังสือสอบแล้วฝันไป ไม่จริงนะ ฉันเห็นเธอในกระจกจริงๆ โซเฟียจึงท้าทายให้โซเฟียนำกระจกมาให้ดู โซเฟียตกลงอย่างไม่เต็มใจ เธอกลับไปที่ถังขยะท้ายซอยเพื่อหากระจกที่เธอทิ้งไว้ แต่กระจกกลับปรากฏอยู่ในห้องของเธอเหมือนเดิม มัน มันกลับมาได้ยังไง เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่น เมื่อเพื่อนของเธอมาที่บ้านและมองกระจก กลับไม่เห็นอะไรผิดปกติ กระจกก็ปกติดีนี่นา เพื่อนของเธอบอก แต่ในค่ำคืนถัดมา เมื่อโซเฟียอยู่คนเดียว เธอรู้สึกว่าผู้หญิงในชุดขาวเริ่มใกล้เข้ามาในทุกครั้งที่เธอเห็นเงาสะท้อน ไม่ว่าจะเป็นกระจก น้ำ หรือแม้แต่เงาบนผนัง ดวงตาของหญิงสาวนั้นจ้องมองมาที่เธอ ราวกับจะสื่อสารบางสิ่ง ความกลัวเริ่มกัดกินโซเฟียทุกวัน เธอหลีกเลี่ยงการมองกระจกทุกชนิดในบ้าน และแม้แต่น้ำที่สะท้อนเงา เธอเริ่มมองหาคำตอบเกี่ยวกับกระจกบานนั้นในอินเทอร์เน็ต แต่สิ่งที่เจอมีเพียงตำนานเล่าขานเกี่ยวกับกระจกที่มีวิญญาณสิง ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนอนอยู่ในห้อง เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นเหมือนมาจากกระจก เธอกลั้นใจเดินเข้าไปใกล้กระจก แล้วก็ต้องช็อกเมื่อเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ในกระจก ดวงตาของเธอมีแววเศร้าและโกรธเคือง โซเฟียรวบรวมความกล้าถามออกไป คุณต้องการอะไรจากฉัน เงาในกระจกไม่ตอบ แต่กลับค่อยๆชี้นิ้วไปที่มุมล่างของกรอบกระจก โซเฟียเดินเข้าไปใกล้ แล้วพบอักษรสลักเลือนรางบนกรอบกระจก มันเขียนว่า เอมิลี่ เช้าวันถัดมา โซเฟียนำชื่อเอมิลี่ไปค้นหาในหอจดหมายเหตุของโรงเรียนและเมือง เธอพบเรื่องราวของหญิงสาวชื่อเอมิลี่ ผู้เสียชีวิตในคืนแต่งงานเมื่อหลายสิบปีก่อน จากรายงาน เอมิลี่เป็นหญิงสาวที่มีความรักกับชายหนุ่มผู้หนึ่ง แต่ถูกทรยศในคืนวันแต่งงาน เธอถูกพบเป็นศพในห้องแต่งตัว โดยในมือนั้นกำลังกุมกระจกบานที่โซเฟียมีอยู่ โซเฟียรู้สึกหนาวเยือก และตระหนักว่าวิญญาณของเอมิลี่ยังคงถูกกักขังอยู่ในกระจก เธอพยายามหาวิธีปลดปล่อยวิญญาณของเอมิลี่ จึงไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคือคำเตือนว่า อย่าพยายามทำอะไร ถ้าเธอไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวิญญาณตัวต่อตัว ในคืนนั้นเอง เงาในกระจกไม่ได้จ้องมองเธอเฉยๆอีกต่อไป แต่เริ่มส่งเสียงกระซิบให้เธอช่วยเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับการตายของเอมิลี่ โซเฟียเริ่มเข้าใจว่า หญิงสาวไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ
โซเฟียรู้ว่าเธอต้องหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอมิลี่ เธอตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านหลังเก่า ที่เคยเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานในอดีต ที่นั่นกลายเป็นบ้านร้างตั้งแต่เหตุการณ์การตายของเอมิลี่ เมื่อเธอไปถึง บรรยากาศรอบบ้านชวนขนลุก ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ที่ส่งเสียงเหมือนกระซิบ โซเฟียรวบรวมความกล้าเข้าไปสำรวจในบ้าน เธอพบกล่องเก็บของเก่าอยู่ในห้องใต้หลังคา ภายในกล่อง เธอเจอจดหมายรักเก่าที่เอมิลี่เขียนถึงคู่หมั้นของเธอ และในจดหมายนั้นมีข้อความที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข แต่มีจดหมายอีกฉบับที่เอมิลี่ไม่ได้ส่ง มันเป็นข้อความที่เธอเขียนในคืนก่อนวันแต่งงาน ฉันรู้ว่าคุณกำลังจะหลอกฉัน ฉันเห็นคุณอยู่กับคนอื่น ฉันไม่อยากเชื่อว่านี่จะเป็นเรื่องจริง โซเฟียรู้ได้ทันทีว่าการตายของเอมิลี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ เธอถ่ายภาพจดหมายและนำมันกลับไปศึกษาต่อ โซเฟียยังพบหนังสือพิมพ์เก่าที่บันทึกเรื่องราวของเอมิลี่ รายงานกล่าวว่าเอมิลี่เสียชีวิตในสภาพที่ดูเหมือนฆ่าตัวตาย แต่ชาวบ้านบางคนเล่าว่า ในคืนแต่งงานมีเสียงทะเลาะกันดังมาจากห้องเจ้าสาว และชายที่เป็นคู่หมั้นของเอมิลี่หายตัวไปในวันรุ่งขึ้น เมื่อโซเฟียนำจดหมายและข้อมูลทั้งหมดกลับมาที่บ้าน เงาของเอมิลี่ในกระจกปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอดูอ่อนแอลง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และเธอชี้ไปที่จดหมายในมือของโซเฟีย เธออยากให้ฉันเปิดเผยเรื่องนี้ใช่ไหม โซเฟียถาม เงาของเอมิลี่พยักหน้าเบาๆ แต่ในขณะเดียวกัน ห้องทั้งห้องก็เย็นเฉียบ และเสียงกระซิบรอบๆตัวโซเฟียก็เริ่มดังขึ้น เธอรู้ทันทีว่าการเปิดเผยความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความลับนี้อาจมีคนต้องการปกปิดเอาไว้
โซเฟียตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของเอมิลี่ เธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี ทั้งจดหมายและข่าวเก่า จากนั้นนำข้อมูลไปพบกับนักข่าวท้องถิ่นที่สนใจเรื่องราวลึกลับ ขณะที่โซเฟียกำลังเล่าเรื่องราวให้ฟังอยู่ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไฟในห้องดับวูบลง เงาของเอมิลี่ปรากฏขึ้นในหน้าต่างกระจกบานเล็กที่อยู่ใกล้ โซเฟียได้ยินเสียงกระซิบว่า เขาจะหยุดเธอ โซเฟียเริ่มสงสัยว่ามีบางคนพยายามปกปิดเรื่องนี้ เธอจึงสืบค้นต่อ และพบว่า ครอบครัวของอดีตคู่หมั้นเอมิลี่ยังคงเป็นผู้มีอิทธิพลในเมืองนี้ เมื่อเธอเริ่มเข้าใกล้ความจริง เธอเริ่มถูกคุกคาม ในคืนหนึ่ง ขณะที่โซเฟียอยู่บ้านคนเดียว เธอได้ยินเสียงประตูห้องเปิดออก เธอรีบไปดู และพบว่ากระจกซึ่งเธอเคยเก็บไว้ในห้องนอน ถูกย้ายไปอยู่กลางห้องนั่งเล่น โดยที่เธอไม่ได้ทำอะไรกับมัน เงาของเอมิลี่ในกระจกดูโกรธเคือง และเปลี่ยนเป็นน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ โซเฟียกรีดร้องออกมา เธอตะโกนออกไปว่า ฉันกำลังช่วยเธออยู่นะ บอกฉันสิว่าต้องทำอะไรต่อ เงาของเอมิลี่ไม่ตอบ แต่จ้องมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอาฆาต โซเฟียพยายามสงบสติ และพูดว่า ฉันจะทำให้ทุกคนรู้ความจริง ฉันสัญญา เสียงรอบตัวเงียบลง และเงาของเอมิลี่ในกระจกก็หายไปชั่วคราว วันต่อมา โซเฟียพบหลักฐานใหม่ที่ทำให้เธอมั่นใจว่า อดีตคู่หมั้นของเอมิลี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเธอ โซเฟียเตรียมจะนำหลักฐานทั้งหมดเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ในคืนก่อนที่จะเผยแพร่เรื่องราวนั้น กระจกในห้องเธอแตกออกเป็นเสี่ยงๆ และเงาของเอมิลี่ก็ปรากฏขึ้นในเงาสะท้อนรอบบ้าน เธอพูดเป็นครั้งแรกด้วยเสียงกระซิบอันเย็นเยือกว่า เขามาแล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นใกล้ประตูบ้านของโซเฟีย เธอรู้ว่าความจริงที่เธอค้นพบกำลังนำอันตรายมาสู่ตัวเธอเอง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นเรื่อยๆ โซเฟียกลั้นหายใจ เธอรีบวิ่งไปล็อกประตูบ้าน และหันหลังพิงมัน ดวงตาของเธอหันไปมองเงาสะท้อนในกระจกบานเล็กบนผนัง เงาของเอมิลี่ยังคงปรากฏอยู่ ช่วยฉันด้วย โซเฟียตะโกนออกมาในความมืด ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว เงาของเอมิลี่ชี้ไปที่กล่องหลักฐานที่โซเฟียรวบรวมไว้ โซเฟียเข้าใจทันทีว่า นี่คือสิ่งที่เอมิลี่ต้องการให้เธอนำออกไปเปิดเผย ทันใดนั้น เสียงประตูหน้าบ้านกระแทกดังขึ้น มีคนพยายามพังเข้ามา โซเฟียตัดสินใจหยิบกล่องหลักฐานและหนีออกทางประตูหลัง เธอขับรถไปยังสถานีตำรวจ พร้อมกับกล่องในมือ เมื่อไปถึง เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง และแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการตายของเอมิลี่ ตำรวจเริ่มสืบสวนคดีนี้อย่างจริงจัง ในขณะเดียวกัน โซเฟียกลับบ้านด้วยความหวาดกลัว เธอเห็นเงาของเอมิลี่ในกระจกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ดวงตาของเอมิลี่ดูอ่อนโยนและสงบนิ่ง เธอเอื้อมมือแตะกระจก และเงาของเอมิลี่ก็ค่อยๆจางหายไป ขอบคุณ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ไม่กี่วันต่อมา ตำรวจจับตัวชายที่เกี่ยวข้องกับการตายของเอมิลี่ได้ เขาคืออดีตคู่หมั้นที่หลอกลวงเธอ และเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรม แต่พยายามสร้างฉากให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย เมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผย วิญญาณของเอมิลี่ก็สงบและไม่ปรากฏอีกต่อไป กระจกที่เคยกักขังวิญญาณของเธอ แตกสลายอย่างสมบูรณ์ โซเฟียใช้ชีวิตต่อไปด้วยความโล่งใจ แต่เธอเก็บบทเรียนสำคัญไว้ในใจว่า บางครั้งสิ่งที่เราพบเจอไม่ใช่เพียงสิ่งของ แต่เป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดและความจริงที่ยังรอการปลดปล่อย เรื่องราวจบลงด้วยความเงียบสงบ และกระจกที่เคยกักขังวิญญาณนั้น กลายเป็นเพียงเศษแก้วธรรมดาอีกครั้ง